แม่นหยังล่ะนี่หึ ฮ้วย แม่นหยังล่ะ อ้า ก็ดีแท้ แถมฮอดกาแฟ บุ๋ย น้ำมันบักพร้าวตัวนี้แหม อู้ย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น จักกระปุก ฮ้วย สิหลายแท้ ถูกก็ถูก จั่งใดจั่งได้ตั้งห้ากระปุก โอ้ย ได้ห้ากระปุก ป๊าด ถูกก็ถูก ได้ตั้งห้ากระปุก ป๊าด มีตั้งว่า 60 เม็ด เบิ่งดูท่านผู้ชม มีตั้ง 60 แคปซูล บุ๋ย เบิ่งสมุนไพรแหม เบิ่งอันน้ำมันบักพร้าวแหม เพียบเลย เทิงคอลลาเจนแหม ป๊าด เป็นตากินเนาะ โอ้ พุ้นน่ะ เป็นตากินแท้ ป๊าด ตั้ง 60 กรัม
แม่แมงเงา